ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับร้านปอปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับก็มีสินค้ามาแนะนำนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้เป็นคันที่สองครับของเป็นคัน เอส พี นะครับสามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับตัว Special นะครับ เป็นตัวที่สองครับจากที่ผมลงคลิปไว้เมื่อสัก สามสี่วันที่แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองเป็นคันบนเหมือนกันนะครับเป็นผานเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถคู่กันมานะครับ ก็มีให้เลือกอยู่นะครับหลายคันอยู่นะครับลูกค้า จะมีสามสิบหกธรรมดาอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็จะมี เอส พี สองคันนะครับสามสิบหก ครับสำหรับคันนี้แล้วนะครับลูกค้าเป็นรถไร่นะครับรถไร่แท้ๆเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือเป็นรถไร่มันนะครับ ชั่วโมงนี่ผมบอกก่อนครับตัวนี้ยืนยันได้ แน่นอนเลยค่ะชั่วโมงแท้อยู่ที่ สองพัน นะครับชั่วโมงแท้อยู่ที่ สองพัน นะครับไม่เคยมีขาด ไม่เคยกอใดๆทั้งสิ้นนะครับชั่วโมงมันทำได้ นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าชั่วโมงแท้รถไร่นะครับชั่วโมงจะต่างกับรถนานะครับผมบอกก่อนถ้าผมจะบรรยายทุกคลิป ส่วนส่วนรถนานะครับมันจะใช้งานในการปั่น ในการปั่นการไถจะใช้กำลังปั่นกำลังเครื่องด้วยนะครับรถไร่ คือไถพรวนอ่อยตามหรือดันเฉยๆนะครับส่วนใหญ่รถไร่ครับเขาจะเอารถนะครับใส่เขาเรียกตะแกะหลังนะครับ แล้วไปไล่ไปนาจะเอารถคันนี้ไปเลยนะครับส่วนใหญ่รถไร่จะเป็นแบบนั้น ครับชั่วโมงก็เลย ใช้ในการวิ่งนะครับในการในการวิ่งไปวิ่งมาจะเยอะ ครับชั่วโมงจะเยอะไม่เหมือนรถนารถนาวิ่งไปถึงนาปุ๊บก็จะลงเลยนะครับปั่นเลยนะครับ ชั่วโมงปั่นเลย อ่าไถเลยนะครับคือทำงานเลยแต่รถไร่จะจะชั่วโมงเยอะ ตรงที่ว่าเดินทางนะครับตอนนี้ก็ มาบอกแนวทางแนวคิดนะครับตัวนี้ อ่าตอนนี้ยังมาดูตัวนี้เป็นรถไร่มันนะครับลูกค้าเป็นรถรถไร่แท้ๆเลยนะครับ มากับชุดใบมีดคานบนนะครับตัวนี้จะเหมาะกับพวกงานมันนะครับหรือก็ นางานนานะครับงานขึ้นภูเขา คันนาสูงๆนะครับตัวนี้จะเหมาะหรือไม่ลูกค้าท่านใดสนใจจะเอาเป็นคานล่างก็เปลี่ยนให้ได้ นะครับคานล่างก็จะเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นบาทนะครับลูกค้า หนึ่งหมื่น บาทเป็นคานใหม่นะครับ เป็นคานใบมีดใหม่นะครับ เพิ่มเงินเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวนี้เราก็ตีเทิร์นไว้นะครับ อ่า หรือไม่ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจชุดใบมีดคานบนโทรมาได้นะครับผมขายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับของสามสิบหก เอส พี หรือสามสิบหกธรรมดาใส่ได้นะครับตัวนี้เราก็ขายเรามีอีกชุดหนึ่งนะครับเราขายนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มารีวิวปรับสภาพ คือตัวไหนไม่ดีผมเช็คให้หมดทุกอย่างนะครับตัวนี้ทุกอย่างเลยนะครับสภาพโดยรอบตัวนี้ ถือว่าสวยสวยมากนะครับตัวนี้สวยมากหา รถแบบนี้ยากนะครับผมบอกเลยล้อกระทะสีเดิม ชุดใบมีดด้านหน้าสีเดิมนะครับ ชุดหลังคาสีเดิมชุดฝากระโปรงสีเดิมนะครับเครื่องเดิมนะครับมีผมเก็บสี อ่าอยู่ตรงนี้นะครับนี่จุดนี้นะครับ ครอบเกียร์แล้วก็ตรงนี้แล้วก็มีเก็บสีตรงนี้นะครับตรงนี้ครับเป็นบางจุดนะครับไม่ได้พ่นหมดทุกทุกทั้งชิ้นนะครับเป็นบางจุดรอยที่มันถลอกนะครับตัวนี้ อ่าส่วนส่วน อ่าข้างในก็จะเป็นสีเดิมนะครับนี่ รถไล่ครับมันจะไม่ผุอยู่แล้วนะครับเนี่ย ดอกยางก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าดอกยางประมาณนี้นะครับนี่ ล้อกระทะไม่มีแตกสีเดิมนะครับรอยมาร์คครบนะครับนี่รอยมาร์คจากศูนย์ขาวๆนะครับมี นะครับล้อไม่มีแตกสีเดิมดูง่ายเลยนะครับ ท่อนยังไม่เคยตัดนะครับลูกค้าท่อนนี้ท่อนไม่เคยตัด อ่ามาดูท่อนหลัง ฝาไฮไม่เคยเปิดนะครับนี่ฝาไฮไม่เคยเปิดเลยนะครับนี่ อ่าบูทอะไรแน่นดีไม่มีรั่วซึมนะครับซีลล้อหลังทั้งคู่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับตัวนี้ซีลล้อหลังทั้งคู่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เนี่ยเป็นซีลกาวเดิมจากโรงงานนะครับนี่มีรอยมาร์กมีรอยยังไม่มีรอยประแจขันหัวน็อตเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับลูกค้าทั้งสองข้างเลย เนี่ย กาวเดิมโรงงานนะครับหัวน็อตจะไม่ถลอกนะครับ เนี่ยตัวนี้ผมพ่นสีให้ใหม่นะครับตัวนี้นะแต่รูอะไรยังดีนะครับนี่ อ่าตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับโซ่ข้างเปลี่ยนใหม่ ครับ อ่า พี ที โอ ไม่ได้ใช้เลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ นี่ฮะเต็มเต็ม ฮะ เพราะว่างานไล่จะใช้ชุดลากเฉยๆนะครับ นี่ครับหายากนะครับรถที่ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลล้อหลังสองข้างนะครับตัวนี้หายากฝาไฮไม่เคยเปิดมาดูท่อนเกียร์นะครับ ท่อนเกียร์เนี่ยท่อนเกียร์ไม่เคยตัดเลยนะครับนี่ ฝาเดิมๆสีเดิมๆนะครับนี่ไม่เคยเปิดเลยนะครับนี่ ฝาเกียร์ไม่เคยเปิดท่อนคลัตช์นะครับนี่ ผมจะไม่กัดสีนะครับตอนนี้จะใช้สีเดิมแล้วร้านผมจะไม่ไม่ใช้ สีเคลือบเงาพ่นเครื่องนะครับ สีเคลือบเงาผมจะไม่พ่นนะครับเพราะว่าพ่นไปมันจะเหลืองนะครับลูกค้ามันจะลอกอนาคตมันก็จะไม่สวย นะครับเนี่ยถ้าพ่นมันก็จะเงาสวยนะครับเงาสวยแต่ว่าผมไม่พ่นนะครับผมบอกก่อน เครื่องเดิมสนิทเลยนะครับเดิมสนิทเลยนี่ เนี่ยอ่าเป็นพวก อ่าสปริงปั๊มสปริงอะไรก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับนี่ จะมีตรงนี้นะครับนี่สายน้ำมันโซล่ามันซึมเดี๋ยวผมจะ อ่าเปลี่ยนโอริงให้นะครับนี่รอยมาร์กอะไรอยู่ครบเลยนะครับนี่ เนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนสปริงซิ่งเลยนะครับเดิมๆนะครับนี่ เนี่ยหน้าหน้าเครื่องหน้าปั๊มอะไรก็ยังไม่เคยถอดเลยนะครับรถตัวนี้ ใครได้ไปใช้ถือว่า ถือว่าคุ้มมากนะครับเพราะว่า รถตัวนี้ชั่วโมงไม่ไม่สูงด้วยแล้วก็สภาพเดิมสนิทเลยนะครับตัวนี้ สภาพเดิมสนิทเลยนะครับเนี่ยชุดใบมีด ของเดิมเลยนะครับสีเดิมนะครับนี่ดูใต้เครื่องนะครับนี่ นี่ฮะ อ่ารอยมาร์กอะไรเดิมหมดเลยนะครับนี่ อ่าชุดอ่าคานหน้าครับนี้ผมไม่ได้แกะนะครับไม่มีรั่วซึมมานะครับ แต่มีลูกค้ารอยลูกค้าเปิดแล้วนะครับถ้าเปิดแล้วจะเป็นรอยประแจขันแบบนี้นะครับส่วนชุดลูกหมากผมเปลี่ยนให้ด้านด้านซ้ายนะครับชุดหนึ่งเลยนะครับทางก้าน ด้านขวายังแน่นดีนะครับ ส่วนชุดใบมีดด้านหน้านะครับตัวนี้ผมตีบูทให้ใหม่นะครับนี่ ตีบูทตัวนี้ด้วยนะครับหน้าบนล่างแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็สลัก เปลี่ยนแกนให้ใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ตีบูทใหม่แน่นเลยนะครับ ส่วนใบมีดแต่ยังไม่ได้ใช้งานมากนะครับเพราะเพราะจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เอาไว้ถ่วง ดูจากมุมเลยครับสีสันยังมีติดนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ลูกค้า ได้เจาะ เขาเขาเชื่อมเพิ่มมานะครับตัวนี้ เขาเขาจะใส่เป็นตัวตัดตัดตัดต้นมันนะครับเนี่ย ผมผมไม่รู้ว่าเขาใส่ยังไงเขาว่าเขาใส่ตัดตัวต้นมันตัดต้นมันนะครับเขาจะตัดแล้วทิ้งเลยแล้วก็เขาจะต่อ เขาจะต่อแกนนะครับจาก พี ดี โอ หลัง เจาะเจาะตรงนี้ทะลุมานี่นะครับเจาะทะลุมานี่นะครับ มาหาตัวหน้านะครับผมไม่ไม่แน่ใจเขาใส่ยังไงนะครับแต่เขาทำมา อ่าตอนนี้เขาก็เอาออกไปแล้วนะครับ อ่ะมาดูเครื่องฝั่งนี้นะครับนี่แบตดีนะครับแบตยังยังไม่ถึงปีเลยนะครับ แบตปีหกสี่นะครับ ดูนะฮะนี่ท่อควันนะครับนี่ท่อควัน ดูง่ายๆครับใช้งานเยอะไม่เยอะท่อควันยังไม่เป็นสนิมเลยนะครับนี่ ท่อควันยังสีเดิมอยู่เลยนะครับยังไม่เป็นสนิมเลยนะครับดูคอท่อนะครับนี่ ดูรอยมาร์กนะครับนี่รอยมาร์กตัวนี้ฝาอะไรก็ยังไม่เคยเปิดนะครับเครื่องสนิทเลย อ่านี่ฮะ จะเปื้อนๆหน่อยลูกค้าผมไม่ได้กัดสีอะไรเลยนะครับก็คือฉีดน้ำ ก็ล้างขายได้เลยนะครับมีเช็คซีลนิดน้อยๆนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ยกก้านนะครับตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับนี่ท่อนคัดเนี่ยดูท่อนคัดท่อนนี้นะฮะนี่ นี่กาวโรงงานนะครับแต่ว่ามันถลอกนิดนึง หัวน็อตยังดีนะครับนี่ยังไม่เคยรอยถอดเลยท่อนคัดยังไม่ได้ตัดนะครับ ฝาเกียร์ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ ถือว่าสวยนะครับเครื่องนิ่มมากครับตอนนี้เครื่องนิ่มกิ๊บเลยนะครับ นี่ ยางก็ประมาณนี้ลูกค้ายางประมาณนี้นะครับนี่ดู ดูเอานะครับผมบอกเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับนี่ประมาณนี้นะครับแต่ยังใช้ได้นะครับยางใช้ได้ ตัวนี้รถค่อนข้างสวยผมผมยังชอบเลยนะครับคันนี้นานๆเราถึงจะได้มาครับรถไล่ประมาณนี้นะครับนานๆถึงจะได้มานะครับ นี่ฮะแล้วก็ได้มาสดด้วยคันนี้นะครับดูผานนะครับผานตรงรุ่นเลยไม่มี ไม่มีหักไม่มีร้าวไม่มีดามอะไรเลยนะครับผ่านตรงรุ่นเลยครับเป็น สองสองหก อี นะครับ ถ้าเป็นสองสองห้าจะถูกกว่านี้ครับราคานะครับแต่ว่าผมไม่มีนะครับ สองหก อี บูทอะไรแน่นหมดเลยนะครับใบยังเต็มนะครับของตาช้างคู่ตัวนะครับตัวนี้ อ่านี่ฮะของตาช้างคู่ตัวเลยนะครับ อ่าพวกไฟไฟหลังไฟสปอตไลท์ผมใส่ใหม่หมดนะครับแล้วก็อ่าโทษทีครับไฟไฟไฟหลังไฟหลังเก่าแต่ว่าสปอตไลท์อ่าสปอตไลท์เก่าแต่ว่ายกเลี้ยวใหม่นะครับตัวนี้กล่องเครื่องมือใส่ให้ใหม่นะครับ นี่ฮะ นี่นะ ถือว่าสดนะครับรถคันนี้ถือว่าสดเลยนะครับ นี่ฮะ ชั่วโมง สองพันร้อย นะครับ นี่ฮะ เชื่อถือได้นะครับผมบอกเลยผมเองเชื่อถือได้แน่นอนไม่ต้องกลัวว่าผมจะย้อมแมวขายนะครับ ผมก็ทำนาทำไร่เหมือนกันนะครับลูกค้า นี่ฮะ ชุดกระจกผมใส่ให้ใหม่นะครับชุดกระจกใส่ใหม่ หลังคาก็ ลูกค้าน่าจะเปลี่ยนนะครับลูกค้าเดิมน่าจะเปลี่ยนมานะครับรอยเปลี่ยนแล้วนะครับหลังคา นะฮะแล้วก็จะมีเขาจะเชื่อมตัวนี้มานะครับ ลูกค้าเดิมเชื่อมตัวนี้มาแล้วเขาใช้ขาสแตนเลสมานี่ครับ เนี่ยแล้วก็ดิ่งลงมาหาตัวนี้นะครับแต่ผมไม่ได้เจียออกครับลูกค้าไปใส่เพิ่มได้นะครับนี่ เนี่ยขาค้ำหลังคานะครับเข้าโน่นเลยนะครับมันจะช่วยให้แรงแรงหลังคาสั่นนะครับตัวนี้ เราก็ไม่ได้เจียออกนะครับลูกค้าไปใส่เพิ่มได้เลยนะครับ นี่ฮะ ฝากระโปรง สีเดิมหมดนะครับนี่ เงาโรงงานเลยนะครับศูนย์เลย สีเดิมหมดผมขัดเงาให้หมดนะครับตัวนี้ก็สีเดิมหมดไม่เคยพ่นเคลือบเงานะครับตัวนี้ผมไม่ไม่พ่นเคลือบเงา ครับตัวไหนสีเดิมได้ผมจะเน้นสีเดิมนะครับรถร้านผมนะครับนี่ นี่ฮะสีเดิมหมดเลยนะครับเงาวิกเลยนะครับ ถือว่าเจ้าของใช้งานมา ดูแลรักษารถดีนะครับคันนี้นะ รถเป็นรถแถวของลานนะครับรถไล่นะครับ ล้อกระทะก็ดีสี่เส้นเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับตัวนี้ เนี่ยศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับเบอร์โทรของเรานะครับหรือว่าสแกนสติ๊กเกอร์นี้ได้นะครับแคปหน้าจอไป ค้นหาในไลน์ได้เลยนะครับขึ้นเลยนะครับตัวนี้ ป.ปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ พวกเกียร์นะครับสามหก เอส พี ก็จะเป็นเกียร์คออยู่แล้วนะครับตัวนี้เกียร์คออยู่แล้ว นะครับเป็นหลังคาเหลี่ยมนะครับดูง่ายๆนะครับหลังคาจะเหลี่ยมถ้าธรรมดาจะเป็นกลมนะครับ เอส พี จะเป็นเกียร์คอแล้วเกียร์เราก็ใส่เกียร์หลักค้างไว้เลยนะครับแล้วก็เล่น เราก็มาเล่นเกียร์คอเอาเดินหน้าก็ผลักหน้านะครับ ถอยหลังก็ผลักหลัง ล็อกกลางคือว่างใช่ตัวนี้ก็เป็นแค่เกียร์เต่ากระต่ายนะครับ ถ้าเป็นกระต่ายก็เอาวิ่งไวนะครับตัวนี้ก็ว่าง ผลักหลังก็ช้าหน่อยเหมือน slow นะครับเหมือนกับ slow กับ high แต่เขาเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปรูปสัตว์นะครับมาตัวนี้เราก็ดึงขึ้นนะครับดึงขึ้นก็ขึ้นสองเพลานะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับดึงขึ้นขึ้นสองเพลาถ้ากดลงคือปลดสองเพลานะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดใบมีดด้านหน้าครับตัวนี้ก็เป็นผันหลังนะครับไม่ยากนะครับลูกค้าไม่ยากขับรถยนต์ได้ขับรถไถได้นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมล็อกเบรกก่อน ล็อกคลัตช์ก่อนครับ เหยียบคลัตช์ค้างไว้เลยนะครับติดง่ายมากแล้วคันนี้ เครื่องแน่นมากเลยครับนิ่มนิ่มเลยนะครับไม่แน่นอย่างเดียวนะครับนิ่มเลย เสียงนิ่มๆเลยนะครับเนี่ย อ่า บิดเป็นติดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รอบขึ้นปกตินะครับนี่ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ชมนะครับ ดูท่อควันนะครับยังไม่เป็นสนิมเลยนะครับเนี่ย สีเดิมนะครับดูง่ายไม่ต้องกลัวย้อมแมวนะครับ ฝาหม้อน้ำยังเดิมนะครับเนี่ย อ่าซื้อรถจากผมไปมีประกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับประกันฝาสูบประกันเสื้อสูบแตกนะครับเพลาหน้ารูดนะครับอ่าประกัน ปั๊มไฮดรอลิก power นะครับ ประกันทุกอย่างครับนอกจากรั่วซึมกับระบบไฟนะครับตัวนี้ ซื้อรถจากผมไปไม่ต้องกลัวนะครับเรารับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ อ่าดูอัตราเร่งนะครับ เดี๋ยวดูไอนะครับไอระบายนี่ไม่มีแน่นอนนะครับผมยืนยันให้นะครับเพราะว่าบางทีไปเจอกล้องที่ไม่แจ่มนะครับก็ต้องลองไอไม่ออกนะครับ แต่ตอนนี้ผมยืนยันให้ได้นะครับว่าไม่มีไอเลยนะครับตอนนี้ ครับไม่มีถ้ามีไอเปลี่ยนคันได้เลยนะครับคืนได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ชุดเพลาหน้าก็ปกตินะครับชุดหางหลังก็ยกขึ้นไปนะผมยกให้ดู อ่าขึ้นปื๊ดเลยนะครับขึ้นขึ้นลงปกติเลยนะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับรถ ถ้าสมบูรณ์ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยนะครับ ดูใบมีดด้านหน้านะครับ อ่าพวงมาลัยก็เบานะครับ power นะครับเนี่ย อ่านะครับนี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับรถนะครับ ยังไงเดี๋ยวผม อ่าลองขับเคลื่อนให้ชมนะครับตัวนี้แต่ว่าขับปุ๊บมันจะดังตัวนี้หน่อยนะครับตัวนี้ลูกยางไม่ได้ใส่มา ครับตามจริงต้องมีลูกยางใส่ใส่กลางตัวน็อตตัวนี้ค้ำตัวนี้ไม่ให้มันดังนะครับแต่ว่าลูกยางไม่มีมา แต่ผมต้องซื้อลูกยางใส่กำลังสั่งมานะครับตัวนี้ มันก็จะดังนิดนึงนะครับช่วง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 กำลังขับเคลื่อนแต่ถ้าเกิดใส่ลูกยางไปก็จะเงียบนะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับ ลูกค้าครับถ้าจะมาดูรถนะครับก็พิมพ์ จี พี เอส มาได้เลยนะครับปอปฐมแทรกเตอร์ครับตัวนี้เราก็ เข้ามาที่บ้านได้เลยจะเป็นบ้านนะครับบ้านผมจะเป็นบ้านอยู่ในหมู่บ้านนะครับไม่มีหน้าร้านใหญ่โตนะครับอาศัยทำกันในในใน ในหมู่บ้านเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้เช่าที่ อ่าไม่มีหน้าร้านนะครับตัวนี้ก็โทรมาสอบถามแล้วก่อนได้นะครับเส้นทางยังไงก็โทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด แปดนะครับผม ครับสวัสดีครับ